พอดีหนูจะซื้อบ้านนะคะ
เรียนจบหรือยัง โดดเรียนมาหรือเปล่าเนี่ย
ยังแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่เลย
ถ้าไม่ซื้อก็คงไม่มาดูหรอกค่ะ
พี่เช็คดูมันสิ ขนาดเราเรียนจบมาตั้งนานแล้ว เรายังไม่มีปัญญาซื้อบ้านเลย
ไปโรงเรียนดีกว่าไหม เดี๋ยวไปสายครูก็จะตีเอานะ
พวกเด็กสร้างบ้าน
หนูบีมเพิ่งจบมาได้ปีกว่าๆ ส่วนตาเช็คจบมาได้3 ปีแล้วค่ะ ก็เลยเอามาฝากผู้จัดการให้ทำงานที่บริษัทเราค่ะ เห็นโครงการใหญ่กำลังขึ้น ยังขาดผู้ดูแล ผู้จัดการจะให้โอกาสตาเช็คไปทดลองงานที่นั่นก็ได้นะคะ
น่าจะยังก่อนดีกว่าครับสองคนนี้เขายังไม่มีประสบการณ์ใช่ไหมครับคุณจุ๋ม
เออหนูเคยเป็นพนักงานร้านสะดวกซื้อค่ะ
ฝึกได้ค่ะ น้องเขามีพื้นฐานความน่ารักอยู่แล้วค่ะ
ถ้างั้นก็ให้สองคนนี้เขาฝึกงานที่นี่ไปก่อนนะครับถ้ามีประสบการณ์ก็ค่อยว่ากันอีกทีนึง
ก็ได้ค่ะท่านผู้จัดการ
ค่ะคุณพ่อ ตอนนี้เฟิร์นเข้ามาในโครงการแล้วค่ะ สวยถูกใจค่ะคุณพ่อ แต่ไม่รู้ว่าจะสต็อกสินค้าได้เยอะหรือเปล่า
บ้านแต่ละหลังหนูรู้ราคาหมดแล้วใช่ไหมลูก
ใช่ค่ะคุณแม่
ตาเช็คละลูก
จำได้หมดแล้วครับคุณแม่
ถ้าเดือนหนึ่งหนูขายได้5 หลัง ก็จะได้ค่าคอมหลายหมื่นเลยนะลูก
ครับคุณแม่
โห แบบนี้จะพอค่าตัดสูทพี่เช็คหรือเปล่าก็ไม่รู้นะคะคุณแม่
โอ้โหว่าแต่พี่เอาให้พอค่ากระเป๋าแบรนด์เนมเธอซะก่อนเถอะเยบีม
แหมพี่น้องคู่นี้จริงๆเลย
ยังไม่ได้ติดต่อโครงการเลยค่ะคุณพ่อ ค่ะ
เอ๊ะ คุณแม่ครับ นั่นพนักงานที่นี่หรือว่าเด็กฝึกงานนะครับ
ไหนตาเช็ค
หอ นั่นไงคะคุณแม่
ไม่ใช่นะ ไม่เคยเห็นหน้า
เราไปถามกันดีกว่าครับคุณแม่ มาด้อมด้อมมองมองๆทำไม
น่าจะซื้อสดนะคะคุณพ่อ
นี่เธอเข้ามาทำอะไรในนี้
คุณพ่อแค่นี้ก่อนนะคะ
นักศึกษานี่ จะเข้ามาทำวิทยานิพนธ์ในนี้เหรอ
นี่หนูได้ทำเรื่องขอมาหรือเปล่า
อ๋อ หนูไม่ได้มาทำวิทยานิพนธ์หรอกค่ะ
ไม่ได้เข้ามาทำวิทยานิพนธ์แล้วเธอเข้ามาทำอะไร
พอดีหนูจะซื้อบ้านนะคะ
ฮะ ซื้อบ้าน
บีม ดูราคาสิ
บ้านไทยนี้เกือบ10 ล้าน เธอรู้หรือเปล่า
พอทราบค่ะ ทำไมเหรอคะ
ยังจะถามอีกเหรอ เรียนจบหรือยัง โดดเรียนมาหรือเปล่าเนี่ย
เป็นแค่นักศึกษายังแบมือขอเงินพ่อแม่อยู่เลย ใฝ่สูงคิดจะซื้อบ้านราคาเกือบ10 ล้านเนี่ยนะ
ค่ะ ฉันจะซื้อบ้านจริงๆนะคะ ถ้าไม่ซื้อก็คงไม่มาดูหรอกค่ะ
โอ้ยบ้านนะไม่ใช่ขนม เก็บเงินไว้ซื้อลูกอมกินดีกว่าไหม เด็กน้อย
แล้วเธอมีเงินดาวน์เหรอ
หนูไม่ได้ขอเงินพ่อแม่หรอกค่ะ หนูขายของออนไลน์ พอที่จะมีเงินเก็บ และอีกอย่างหนึ่งนะคะ คงไม่ต้องใช้เงินดาวน์หรอกค่ะ เพราะว่าหนูซื้อเงินสด
ฮะ ซื้อเงินสด พี่เช็คดูมันสิ ขนาดเราเรียนจบมาตั้งนานแล้ว เรายังไม่มีปัญญาซื้อบ้านเลย
แล้วนี่พวกคุณเป็นใครคะ อยู่ดีๆก็มาดูถูกหนู
พวกเราเป็นเจ้าหน้าที่โครงการนี้เองแหละ มีปัญหาอะไรหรือเปล่า
อ๋อ ดีเลย สำนักงานขายอยู่ไหนคะ เราจะได้ไปทำสัญญากัน
โอ้ยหนูไปโรงเรียนดีกว่าไหมเดี๋ยวไปสายครูเขาจะตีเอานะ
<laughs> โอ้ยคุณแม่ ไป เราไปขายขนมขายลูกอมกันดีกว่าค่ะคุณแม่
ไปลูก รีบไปโรงเรียนล่ะเดี๋ยวครูตีเอานะ
พวกเด็กสร้างบ้าน
โครงการใหญ่บ้านราคา 20 ล้าน คุณน่าจะไหวเนาะ
ไหวครับผู้จัดการ
อืมดีแล้วล่ะ
เอ๊ะวันนี้รับพนักงานใหม่เยอะจัง รับพนักงานมาใหม่เหรอคะผู้จัดการ
ครับคุณจุ๋มเป็นไงบ้างครับสองคนนั้น
ดีค่ะเก่งเรียนรู้ไวเพราะเขามีพื้นฐานความน่ารักอยู่แล้วค่ะ
ครับ
แล้วนี่เธอมาสมัครตำแหน่งไหนเหรอ หรือว่ามาเป็นลูกน้องตาเช็คคะผู้จัดการ
อ๋อ ไม่ใช่หรอกครับ เขาจะมาดูแลโครงการใหญ่ที่กำลังจะสร้างของบริษัทเรา
อะไรนะคะ เด็กเมื่อวานซืนคนนี้นะจะมาดูโครงการใหญ่ ราคาบ้านตั้ง20 ล้านเลยนะคะผู้จัดการ
คุณจิรายุคนนี้เป็นคนที่สำนักงานใหญ่ส่งมา ถึงอายุเขาจะน้อย แต่เขาก็เป็นคนดีมีฝีมือครับ คุณจุ๋ม
แต่ตาเช็คของฉันก็เป็นคนดีมีฝีมือนะคะโอบอ้อมอารีมีน้ำใจต่อเพื่อนมนุษย์สุดๆเลยค่ะ
เอาเป็นว่าเราใช้ผลงานในการตัดสินดีกว่านะครับ
เออ ถ้าอย่างนั้นก็ได้ค่ะผู้จัดการ โหนี่ขนาดขายได้หลังเดียวนะเนี่ยผู้จัดการยังเรียกเข้าพบ
แบบนี้เขาเรียกว่าผลงานเข้าตาครับคุณแม่
คุณแม่คะ แล้วแบบนี้พี่เช็คจะได้เป็นผู้จัดการโครงการใหญ่หรือเปล่าคะ
มีสิลูก1,000,000%
ขอโทษนะครับที่ให้รอนาน
โอ้ยผู้จัดการถือกระเช้ามาด้วยตาเช็ค
พี่เช็ค
พร้อมกันหรือยังครับ ถ้าพร้อมแล้วเราเดินทางกันเลยดีกว่า
เอ๊ะเดินทาง ไม่มอบกระเช้าให้ตาเช็คตรงนี้เลยเหรอคะ
นั่นน่ะสิครับ ผู้จัดการครับ มอบตรงนี้เลยก็ได้นะครับ จะได้ไม่ต้องเสียเวลา
เออ ผมว่าน่าจะมีการเข้าใจผิดกันนะครับ
เข้าใจผิดอะไรคะผู้จัดการ กระเช้านั้นไม่ได้มามอบให้ตาเช็คเหรอคะ
กระเช้านี้ผมจะเอาไปมอบให้ลูกค้าที่เพิ่งซื้อบ้านโครงการใหญ่ หลังใหญ่สุดของเราครับ
ฮะ
อะไรนะ
บ้านราคา 20 ล้าน ใช้เวลาเดือนเดียวเนี่ยนะ ขายได้
ใช่ ผมบอกแล้วว่าคุณจิรายุเขาเป็นคนดีมีความสามารถ ไม่อย่างนั้นสำนักงานใหญ่เขาไม่ส่งมาหรอก
ค่ะ
ไปกันได้แล้วครับ นี่ก็เสียเวลามากแล้ว
เฮ้ย
โอ้โห พี่เช็ค นี่เหรอบ้านราคา 20 ล้าน
โอ้ยมันใหญ่มากๆเลยนะบีม
คุณแม่ดูสิคะ
สวยมากเลยยายบีม
ข้างในตกแต่งใกล้เสร็จหรือยัง
น่าจะใกล้แล้วนะครับ เห็นในหนังสือลงไว้15 วัน
อ๋อ ยังไงก็อำนวยความสะดวกให้ลูกค้าด้วยนะ
คุณแม่คะ บีมว่านะ คนที่ซื้อบ้านหลังนี้ต้องรวยแล้วก็มีเงินเก็บมากๆแน่เลยค่ะ
นั่นสิยายบีม
ก็ไม่มากเท่าไหร่หรอก
นี่เธอนักศึกษาคนนั้นนี่
นี่อย่าบอกนะว่า
คุณเฟิร์นครับ นี่เป็นของขวัญต้อนรับคุณเฟิร์นสู่โครงการบ้านของเราอย่างเป็นทางการครับ
ขอบคุณค่ะ
นี่เธอ เอาเงินมาจากไหนเยอะแยะ ถึงซื้อบ้าน 20 ล้านได้
อ๋อ ฉันขายขนม ขายลูกอม ฉันก็มีเงินเก็บแล้วแหละ
หืม นี่ยอกย้อนฉันเหรอ
หยุดนะ อย่าเสียมารยาทนะ คุณเฟิร์นเขาเป็นคนเก่ง เขาขายของออนไลน์ ซื้อบ้านหลังนี้ โดยที่ไม่ต้องขอเงินคุณพ่อคุณแม่เขาเลย
เอ๊ะ ผู้จัดการรู้จักคุณพ่อคุณแม่เขาด้วยเหรอคะ
รู้จักสิครับ ก็นี่คุณเฟิร์นลูกสาวคนเดียวของท่านด็อกเตอร์ดนัย
ท่านด็อกเตอร์ดนัย
เฮ้ยใครเหรอคะคุณแม่
ค่ะ คุณพ่อหนูท่านชื่อด็อกเตอร์ดนัย
คุณแม่ ใครหรอครับดร.ดนัยคุณแม่ บอกมาสิครับคุณแม่
นั่นสิคะ
ด็อกเตอร์ดนัย เขาเป็น เพื่อนของท่านประธาน
แล้วเรื่องที่ไม่ให้หนูไปซื้อบ้านโครงการนู้น คุณพ่อหนูท่านรู้แล้วนะคะ
ท่านรู้แล้ว แล้วท่านว่ายังไงบ้างคะ
คุณแม่โทรศัพท์ค่ะ
เลขาออม สวัสดีค่ะ ฮะ พรุ่งนี้ไปพบท่านประธานที่สำนักงานใหญ่ คุณแม่
ทำตัวเองแท้ๆ
ความดีมันทำไม่ยากหรอกนะครับ แค่เราไม่เบียดเบียนคนอื่น
คุณแม่
ทั้งกายวาจา
คุณแม่
ใจ แค่นี้เราก็เป็นคนดีได้แล้ว
คุณแม่ครับ
จำไว้นะคะ คนเราจะทำความดีไม่ใช่เรื่องยาก แค่เริ่มจากไม่เบียดเบียนใคร ทั้งกาย วาจา และใจ แค่นี้เราก็เป็นคนดีได้แล้วนะคะ
แค่เธอนะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกล ยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลาย ยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจ ถ้าให้แค่มองดูเธอแล้วยิ้มก็คงจะทำไม่ได้เราจะปล่อยให้เธอเดินผ่าน